สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องมือ Polar Grid กันครับ ใน Adobe Illustrator รูปร่างลักษณะก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่เครื่องมือในส่วนของ Polar Grid Tool ตัวนี้ครับ แล้วก็กดชิปบนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นมาครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราสามารถเพิ่มจำนวนเส้นวงกลมนี้ได้ เพิ่มหรือลดก็ได้ครับ ด้วยการกดที่ลูกศรครับ บนคีย์บอร์ด เดี๋ยวทำให้ดูครับ ให้เราลากขึ้นมา กดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็ลากขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นบนคีย์บอร์ดครับ จะเห็นว่าขึ้นจำนวนวงก็จะมากขึ้นตามที่เรากดลูกศร หรือถ้าหากว่าอยากได้ให้เส้นจำนวนลดลงเราก็กดลูกศรลงที่บนคีย์บอร์ดครับ แบบนี้ครับ สามารถกดได้ตามที่เราต้องการ หรือถ้าหากว่าเราอยากได้เส้นแบ่งที่เป็นเส้นรัศมีครับ เพิ่มเราก็กดลูกศรไปทางขวาครับ ก็จะเพิ่มเส้นแบ่งให้เราครับ ตามที่เราต้องการ หรือถ้าหากลดเราก็กดลูกศรไปทางซ้ายครับ จากนั้นก็ปล่อยเมาส์ ก็จะได้แบบนี้ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับค่าใน option ของเครื่องมือตัวนี้ได้ครับ เราลองไปดู ไปคลิกที่เครื่องมือตัวนี้ แล้วก็คลิกบนพื้นที่ว่าง 1 ครั้งครับ คลิกเมาส์ซ้าย เราจะเห็น Polar Grid Tool Option ขึ้นมา ตรง Concentric เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เส้นรอบวงมีจำนวนเท่าไหร่ สมมติว่าเราอยากจะให้เส้นรอบวง มีจำนวน 10 เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับ และตรง radial ตรงนี้ครับ อยากจะได้จำนวนเท่าไหร่ คือ radial นี่คือเส้นที่เป็นรัศมีครับ จากจุดศูนย์กลางถึงเส้นรอบวง เราสมมติว่าเราอยากได้สักประมาณสัก 2 ก่อน แล้วก็โอเคดูนี่ครับ เดี๋ยวนะ2อาจจะยังเห็นไม่ชัดเอาเป็น3ดีกว่าครับ ตรงเส้นรัศมีเป็น3นะครับ เส้นรัศมีเราก็จะเป็น3เส้นแบบนี้แล้วก็เส้นรอบวงก็จะเป็น10ตามที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถกำหนดได้ว่า ความห่างของเส้น เราจะกำหนดได้ครับว่าให้ห่าง ถัดไปนี้เส้นหนึ่งมีความห่างประมาณเท่าไหร่ ลองมาดูวิธีทำกันครับ คลิกที่เครื่องมือเดิมครับแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งบนที่พื้นที่ว่างจากนั้นก็ ตรง ในส่วนของ สกิลครับ concentric คือเส้นวงกลมครับ ตรงสกิลนี้เราลองพิมพ์คำว่า พิมพ์ค่าประมาณ -50 ดูครับ -50 แล้วก็โอเคดู จะเห็นว่าทั้งหมดมี10เส้นวงกลมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า วงกลมจากจุดศูนย์กลาง จะเพิ่มขึ้น จำนวน 50% ของแต่ละวงครับแต่ละชั้น ความใหญ่ จะเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 50% ของแต่ละวง เดี๋ยวลองมาดูที่ 100% กันครับ จะเห็นง่าย ลบ 100% เอาสัก 5เนี่ยครับ จากจุดศูนย์กลาง มันจะขยายใหญ่อีกเท่าตัวคือ แต่ละเส้นนี้จะขยายใหญ่อีกเท่าตัว ครับ คือเป็น2เท่าครับ2เท่าของตัวเอง ตรงเส้นรัศมีวิธีการแบ่งก็ทำเหมือนกันครับ คลิก ให้ option ขึ้นมา จากนั้นก็ลองพิมพ์ค่าตรงในส่วนของ radial ตัวนี้ครับเป็นลบ100อันนี้ก็ เป็นสัก5แล้วก็โอเคครับ ก็จะเห็นว่า อันแรกคือ เท่านี้ครับ แล้วมันก็จะเพิ่มมาอีก1เท่าตัวคือช่องถัดไปครับ แล้วก็อันนี้ก็จะ ใหญ่ขึ้นอีกประมาณ1เท่าตัวทุกช่องครับ ในส่วนของแต่ละช่องตรงนี้ มันจะตามค่าที่เราตั้งตรงนี้ครับ -100 มันจะเพิ่มขึ้นทีละอีกเท่าตัวหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรา พิมพ์ตรงนี้ว่า 50 ลบ 50 มันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50% ครับ จากของเดิม แบบนี้ครับ เพิ่มขึ้นทีละ มากกว่าเดิมอีก 50% ของขนาด เดี๋ยวลองดูแบบ ไม่มีวงกลมก็ได้ครับ จะเห็นชัด นี่ครับ ความกว้างความใหญ่ของ แต่ละช่องจะเพิ่มขึ้นทีละ 50% วิธีการเติมสีก็ทำเหมือนกับที่เราใช้งานเส้นทั่วๆไปแหละครับ ไปที่เครื่องมือ Live Paint Bucket ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกสี สมมติว่าเราอยากได้สีฟ้า แล้วก็ คลิกหนึ่งครั้งในช่องที่เราต้องการครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอื่น แบบนี้ครับ นี่ครับ เติมสีเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ สำหรับการใช้งานเครื่องมือ Polar Grid ใน Adobe Illustrator ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ